คุณผู้ชมคะในช่วงสรรหามาเล่านะคะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรกันดีกว่านะคะกับตลาดแห่งนี้ตลาดแห่งใหม่ที่จะมาเปิดตัววันนี้กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรนั่นคือตลาดต้องชม ตลาดนี้ต้องชมต้องห้ามพลาดอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการ2ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะคุณปรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยมท่านพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรท่านที่2ค่ะคุณพัชรีจุมพูโสดนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการกลุ่มส่งเสริมประกอบธุรกิจการค้าและการตลาดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรอยู่กับเราทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้นำสินค้าตัวอย่างมาด้วยนะฮะเห็นแล้วเนี่ยเรานึกถึงตลาดนะบรรยากาศของตลาดที่มีสินค้าวางอยู่ตะกร้ากันอะไรกันแบบนี้สอบถามกันก่อนครับท่านพาณิชย์ครับที่มาที่ไปของตลาดต้องชมเนี่ยเป็นอย่างไรฮะ
พร้อมของ ใช่
จริงๆแล้วตลาดต้องชมเนี่ยเป็นตลาดที่กรมการค้าภายในนะครับส่งเสริมให้ตลาดเนี่ยมีอัตลักษณ์คือตลาดในท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ย เป็นตลาดเด่นแต่ว่ายังขาดการสนับสนุนบางส่วนนะครับก็คือสิ่งที่เน้นก็คือเป็นสินค้าของชาวบ้าน
ครับ อืม
ในท้องถิ่นที่จะต้องเอามาขายแล้วก็
อืม
เราจะเน้นเรื่องที่จอดรถแล้วก็ห้องน้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ประชาชนสามารถเข้ามาหาซื้อสินค้าได้ง่าย
คือสะดวกเอาใจกลุ่มลูกค้าให้มากขึ้นว่าอย่าง
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
นั้นดีกว่า
ครับผม
ใช่ครับ
คือทางสำนักงานพาณิชย์เองเนี่ยครับเราเข้าไปดูแลส่วนไหนอย่างไรบ้างและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างไรบ้างกับตลาดต้องชมเนี่ยครับ
ก็จริงๆแล้วในส่วนของตลาดต้องชมที่เราไปส่งเสริมเนี่ยเราจะทำจุดถ่ายรูปให้
อื
โอ้โฮเช็กอิน
ม
นะฮะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์กนะครับแล้วก็เรา
ค่ะ
จะจัดหาพวกห้องน้ำแล้วก็จัดลานจอดรถแล้วก็ประชาสัมพันธ์
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะจัดสินค้าราคาถูกไปร่วมสนับสนุน
ถูกใจตรงนี้เ
อืม
ครับผม
ดี๋ยวให้คุณพัชรินเล่าคุณผู้ชมฟังต่อนะคะว่าบรรยากาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ๋อค่ะก็หลังจากที่เราได้มีการคัดเลือกตลาดต้องชมนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ของจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้รับ คัดเลือกตลาดริมน้ำนะคะซึ่งชื่อเต็มว่าตลาดริมน้ำย้อนรอยวัฒนธรรมชุมชนเทศบาลเมืองหนองปลิงนะคะเราก็ได้มีการทำพิธีเปิดไปเมื่อวันที่30ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะอือฮึ
ก็ในภายในตลาดนะคะก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายนะคะในการจำหน่ายก็จะมีทั้งสินค้าชุมชนแล้วก็มี ชุมชนจะมีการทำเครื่องประดับพลอยนะคะเป็นโถประดับพลอยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นฝีมือของคนในชุมชนเองนะคะ
นี่คุณผู้ชม อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดกล้องจับมาตรงนี้เนี่ยครับเป็น
สวยมาก
โถแล้วก็ประดับด้วยพลอย
ใช่ค่ะ
เป็นพื้นที่ไหนอย่างไรในจังหวัดกำแพงเพชรที่เขาทำอันนี้กันนะฮะ
เป็นชุมชนของตำบลหนองปลิงค่ะเป็น
อืม
ทางนักเรียนแล้วก็เป็นครูในโรงเรียนนะคะที่ช่วยกันทำ ขึ้นมานะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโถประดับพลอยค่ะ
เนี่ยนะฮะสวยงามเลยนะครับก็คือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พลอยแล้วก็เป็นในพื้นที่หรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
พลอย
ก็คือเป็นเครื่องประดับแล้วก็เอามา
เป็นที่อื่นอ
เป็น
ตกแต่งคือ
ใช่ใช่ค่ะ
า
เขาทำเป็นโถอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเอามา
ใช่ค่ะ
อืม
ประดับยกมูลค่ามากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะถ้าถามถึงความโดดเด่นค่ะท่านพาณิชย์ขาความโดดเด่นของสินค้าโดดเด่นของอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรคืออะไรคะ
อืม
จริงๆแล้วเรามีกล้วยไข่กับกระยาสารทนะครับ
ใช่อยู่ด้านหน้ามาโชว์
ซึ่งกล้วยไข่ของเราเนี่ยเป็นกล้วยไข่ GI ซึ่งได้รับรองโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วเ
อืม
อืม
ป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่อร่อย
ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็
นี่นะฮะกล้วยไข่ด้านหน้านี่เลยนะฮะ
และยิ่งตกกะนิดๆนะจะหวานเข้าไปอีก
ใช่ครับเนื้อนุ่มครับ
อร่อยตรงนี้ ใช่
ครับเหนียวแล้วก็กายศาสตร์นี่ก็มีของเราคือกายศาสตร์นี่ต้องกินกับกล้วยไข่
ใช่ค่ะจะได้คล่องคอ
อ๋อเป็นสิ่งที่คู่กัน
ใช
ของคู่กันค่รับ
นี่ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
นี่นะคุณผู้ชมอันนี้คือต้องกินคู่กันนะฮะกายศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ากินกับกล้วยไข่
ต้องกิน
ใช่ครับ
จะเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ
กล้วยไข่
คนกำแพงเพชรนี่เขาบอกต้องแนะนำเลยสองอย่างนี้ต้องกินคู่กันไปตลาดต้องชมได้ซื้อแน่นอน
ใช่แล้ว ใช่
ครับผมครับแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วจะได้เห็นพ่อค้าแม่ขายใส่ผ้าแถบแต่งกายย้อนยุคในตลาดนี้เหมือนตลาดอื่นๆไหมคะ
ใช่ครับก็มีการส่งเสริมเรื่อง
อา
อัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับแล้วก็เรามีผ้าตอนนี้เรามีผ้าลายศิลาแลง
อ๋อเป็นยังไงคะท่านพาณิชย์
ครับ
ตอนนี้กำลังจด เครื่องไอ้เขาเรียกอะไรเครื่องหมายไอ้เครื่องคือ
เครื่องหมายทางการค้า
เครื่องหมายทางการค้าอยู่นะครับเพราะว่าจังหวัดเนี่ยอยากจะให้มีเสื้อผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของกำแพงเพชร
ครับ อืม
จดผ่านแล้วต้องมาโปรโมตนะคะท่านพาณิชย์ขาอา
ครับผมครับ
เดี๋ยวมา PR ให้กับกลุ่มชาวบ้านกันนะคะจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
<chuckles> ถูกต้องนะ
ครับ
กำแพงเพชรอืม
ครับอะถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของตลาดต้องชมในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยไม่ได้มีแค่ตลาดเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีหลายที่ณตอนนี้มีกี่ที่แล้วฮะ
ใช่
ตอนนี้มี2ที่ค่ะ
สองที่
สองที่
เดิมเรามี 3ที่นะคะ
ครับ
แต่ว่าอีกที่หนึ่งก็คือมีการปรับปรุงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการหยุดในช่วงโค
อ๋อ
ช่วง
วิดอะค่ะ
อ
โควิดเนี่ยครับ
มี
ก็เลยยาว
า
ที่ไหนเปิดวันไหนอย่างไรบ้างครับ
เลย ก็มีตลาดมี2ตลาดนะคะ ก็ตลาดแรกที่เราพูดถึงก็คือตลาดริมน้ำย้อนรอย
ครับ
อือฮึ
วัฒนธรรม อันนี้เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
สิ้นเดือนค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีอีกหนึ่งตลาดนะคะ เป็นตลาดย้อนยุคนครชุม
ครับครับ
ซึ่งจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือน
อืม
มีเย็นวันนี้เลยค่ะ เริ่มเย็นวันนี้ใช่ค่ะ
วันนี้เลยคุณผู้ชมไปเที่ยวกำแพงเพชรกัน
ต้องไปต้องไปนะครับเริ่มตั้งตลาดเริ่มคนเริ่มเข้าไปช้อปปิ้งได้ประมาณกี่โมง
ประมาณ 15 นาฬิกาค่ะ
15 นาฬิกาบ่าย 3
บ่าย 3
บ่ายสาม
ก็
โมง
โมง
เริ่มไปได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในตลาดครับนอกจากของกินอะไรอร่อยๆของฝากของที่ระลึกแล้วมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจอีกครับท่านพาณิชย์ครับ
ก็จริงๆแล้วเรามีกลุ่ม DIY นะครับ
ครับ
เข้าไปทำกิจกรรม เช่นเอาพวกกะไอเดินกะลา
อ๋อ
อืมๆ
พวกขี่ม้าใช่ครับใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วตลาดริมน้ำเนี่ยเรากำลังจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเพราะว่ามีแม่น้ำปิงที่ค่อนข้างกว้าง
ที่เราเดินตอนเด็กๆอา ใชๆๆ
อื่ มๆ
เรากำลังจะทำเรื่องล่องแพทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับกำลัง
อื้อฮื
ครับ
วางแผนกันอยู่ครับผมครับ
อคุณพิพัฒน์ต้องไปทำเมืองไทยดีๆแล้วล่ะ
อาใช่ครับต้องไปเที่ยวไปชิมไปช็อปนะครับเดี๋ยวให้ท่านพาณิชย์เนี่ยพาเราไปเที่ยวในพื้นที่กันเลยนะครับกับ
จีบท่านพาณิชย์ไว้เลยนะ
ครับผม
รายการของเรานะครับอาโอเคครับอย่างงี้เป็นภาพ
ค่ะ
กิจกรรมที่ผ่านมาใช่ไหมฮะอุ๊ย
ใช่แล้ว
ครับ
บรรยากาศดูสบายชิลมากเลยนะ
แล้วก็ ถูกต้องดูคุณดูบรรยากาศคนไปนั่งชมการแสดงแล้วก็มีแบบว่าของกินอร่อยๆอยู่ในมือทานไปชมไปมีจุดให้ถ่ายรูปจุด
ค่ะ
ครับใช่ครับ
เช็คอินเปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของกำแพงเพชรมากน้อยขนาดไหนคะท่านพาณิชย์คะ
ก็จริงๆแล้วก็กระตุ้นขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเองเนี่ยการไปมาหาสู่เนี่ยมันลำบากนะครับการท่องเที่ยวแล้วประชาชนก็
อืม
ลำบากในการขายของซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของผมเนี่ยผมเพิ่งทำ MOU กับไปรษณีย์ไทย
อ๋อ
อืม
ส่งไปรษณีย์
ครับคือให้ชาวบ้านเนี่ยเอาสินค้าไปส่งแล้วก็อย่างกล่องผลไม้แล้วก็มีกล่องผลไม้ร่วมกับกรมการค้าภายในนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ก็คือส่งฟรี
ใช่ค่ะ
ส่งฟรีไปรับกล่องที่สำนักงานได้เรามีกล่องแจก
อืม
คือถ้าสมมติว่าอ้อมเนี่ยปลูกกล้วยอยู่ต้องการส่งกล้วยไปให้ลูกค้าต่างจังหวัดไปขอรับกล่องที่พาณิชย์จังหวัด
ได้เลยครับ
แล้วก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าได้เลยและ
ครับ
ใช่ค่ะ
กล่องที่อ้อมไปขอเนี่ยให้ฟรีด้วย
ให้ฟรีด้วย
ให้ฟรีค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ
โอ้โฮเป็นการ
ส่งฟรีด้วย
อื้อ
ส่งเสริมสุดยอด
ใช่ครับ
หือ
เลยนะฮะ
ครับผม
ปรบมือให้เลยค่ะ
ในยุคปัจจุบันเนาะที่ว่าไม่ต้องมาถึงที่หรอกอยู่ไกลขนาดไหนเราก็ส่งสินค้าไปได้อะมาดูสินค้ากันสักนิดหนึ่งครับไหนๆนำมาโชว์วันนี้แล้วกระปุกแบบนี้นี่คืออะไรครับนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นชาใบขี้เหล็กค่ะ
ชา
ใบขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็ก
ใช่ค่ะ
ปกติมีแกงขี้เหล็กอันนี้ชาใบขี้เหล็กเพราะว่าขี้เหล็กมีสรรพคุณทางยานะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้กำลัง ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะขอจด ลิขสิทธิ์
อืม
จดสิทธิบัตรทางการค้าอยู่อะค่ะ
อ๋
ครับผม
อันนี้นะคะ
อะข้าง
อ
เป็นของตลาดนครชุมค่ะตลาดย้อน
ๆอาของนครชุมเอง
ตลาดนครชุม
ยุคนครชุม
เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ชาขี้เหล็กคุณผู้ชมไปอุดหนุนกันได้
นี่ด้านข้างต่อไปนี่เลยนะครับ
ต่อไปอันนี้
เป็นน้ำพริกคั่วหมูค่ะ
คุณพิพัฒน์ข้าวเหนียวไข่เจียวมาสิ
ของ <laughs> เป็นของเด่นของตลาดย้อนยุคนครชุมเช่นกันค่ะ
คือถ้าไปที่นี่น้ำพริก
น้ำพริกคั่วหมู
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นน้ำพริกคั่วหมูถ้าเป็นพิษณุโลกอุตรดิตถ์จะเรียกว่าน้ำพริกผัดหมูน้ำพริกกากหมูแ
อืม
ใช่
ต่กำแพงเพชรเรียกว่าน้ำพริกคั่ว
น้ำพริกคั่วหมู
คั่วหมู
หมู
ค่ะ
ใส่เป็นหมูสับหรือว่าเป็นกากหมูยังไงคะเนี่ย
เป็นหมูสับค่ะ
เป็นหมูสับ
อืม
คุณพิพัฒน์ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
นี่นะฮะเห็นนะ แหมเช้าๆงี้นะฮะหิวข้าวเลยนะคุณผู้ชมมีอีกหลายอย่างเลยนะครับอย่างกายสัตว์ที่บอกไปเมื่อสักครู่กล้วยไข่ก็บอกไปแล้ว
<laughs> นะ อือหือ
เห็นหลากหลายแบบนี้ครับ
อันนี้ครับท่าน
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ
เป็นของชุมชนเลยค่ะ
เมี่ยง
ของชุมชนเลย
เป็นของชุมชน
อันนี้ของ
นะฮะเมี่ยง
เมืองหนองปลิง
ที่ไหนคะ
นครชุม
อันนี้ส่งไปต่างประเทศด้วย
โอ้โ
ใช่ไหม
นี่นะฮะ
ห
รู้สึกจะมีคนสั่งซื้อแต่ว่าเขาไม่ได้คือคนที่คนไทยที่ไปอยู่ที่โน่นนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ต้องสั่งซื้อไปกิน
นี่
เป็น
อันนี้ก็
นะฮะ
เมี่ยง
จะมีความเป็นอัตลักษณ์ของ
ใช่
เป็นอัตลักษณ์ของ
ชุมชนนะคะใช้หนัง
คุณผู้ชมอย่างนี้ที่
ชุมชน
ยางมัด
เราเห็นเนี่ยส่วนมากจะมีที่ตากกำแพงเพชรก็มีดิฉันคิดว่ารสชาติอร่อยเหมือนกันแน่นอน
อ่ะเอางี้
อ่า
อร่อยค่ะ
ครับท่านพาณิชย์ครับเห็นสินค้ามากมายแบบนี้หลายท่านดูแล้ววันนี้เลยก็อยากไปเที่ยวแล้วเนี่ยนะฮะเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วกำแพงเพชรเนี่ยนอกจากตลาดเองเนี่ยเรามีอุทยานประวัติศาสตร์
ครับ
ก็ที่ใหญ่พอสมควรเรามีน้ำตกคลองลานนะครับมีโมโกจูมีช่องเย็นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวที่กำแพงเพชรนะครับคนกำแพงเพชรก็ใจดีแล้วก็สำหรับตลาดของเรานี่ก็เป็นตลาดชุมชนที่ท่านสามารถหาซื้อสินค้าพื้นบ้านได้แล้วก็ในส่วนของ การท่องเที่ยวกับ ที่นี่มีวัดโบราณด้วย
ค่ะ ใช่วัดสวยมากกำแพงเพชร
มีเดี๋ยวจะให้
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ที่ตั้งของตลาดริมน้ำนะคะของเราก็คือตั้งอยู่ในบริเวณวัดราชพฤกษ์นะคะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งวัดก็คือมีจุดเด่นก็คือมีรอยพระพุทธบาทซึ่งมีอายุกว่า 700 กว่าปีนะ
อืม ครับ
โอ้โ
คะ
ครับผม
ฮ
ก็จะมีโบสถ์ศิลปมอญค่ะก็ตั้งอยู่ภายในวัดนะคะก็
ครับ
อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะไปเที่ยวกำแพงเพชรนะคะ
ครับ
ซึ่งตลาดริมน้ำก็มีทุกวันเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนนะคะอีกหนึ่งตลาดก็คือตลาดย้อนยุคนครชุม
ค่ะ
ครับ
มีวันนี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ
ก็
วัน
เคครับ
เรียนเชิญทุกท่าน
นี้ไปเที่ยวกำแพงเพชรกันค่ะ
อา
ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาโปรโมตกันรายการของเราครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะก็วันศุกร์แบบนี้ก็ไปเที่ยวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะได้มีความสุขพักผ่อนไปกับรายการห้องนั่งเล่าของเราค่ะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้หมดเวลาลงกันแล้วนะครับเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ